สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาพบกับไอเดียการปลูกองุ่นหน้าบ้านนะครับแบบบ่คุมโรงเรือนนะครับสายพันธุ์ที่ปลูกได้ในภาคอีสานของเฮาและก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ปลูกง่ายที่พี่น้องบ่ควรพลาดนะครับสำหรับกิ่งพันธุ์นะครับบ่าวศักดิ์ศรีเอามาจากไร่องุ่นเจริญทรัพย์มาให้พ่อนะครับมื้อนี้ถือว่าได้ดังใจพ่ออีดีครับงามอีดีครับพี่น้องครับก่อนอื่นเฮามาสวัสดีพ่อก่อนกำลังเฮ็ดงานอยู่นะครับเนาะครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับพอดีนะครับพ่อสมพงษ์มาหน่อยนนโพเนาะพ่อเนาะ
ครับบ้านหนองโพตำบลนางศิลานะครับ
ครับผม
อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับพ่อโอ้เริ่มจากการอยากปลูกบ่องุ่นนี่พ่อที่จังใด
ครับอยากปลูก อยากปลูกเพราะได้เบิ่งเพราะได้มันหนาหนาสวนก็พอดีอยู่ห่ม
อ๋อ ครับผม
ถึงบ่ได้กินหน่วยก็ได้อยู่ห่มแล้วก็ได้ได้ชื่นชมนี่ล่ะ
ได้ชื่นชม
ครับ
ก็เลยเอามาลองปลูก
มาลองปลูกเป็นหน่วยบัดนี้
จักเดือนพอตอนนี้ที่ปลูก
ตอนนี้ได้ประมาณเจ็ดเดือนนะครับนี่
ประมาณโอ
ครับ เป็นหน่วย
้ย หลายเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่
โอ้
ผมว่าปลูกบ่ยากน่าเริ่มเป็นน้ำพันธุ์บ่บ่ก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าเทื่อแรกในชีวิตการปลูกองุ่นนี่
ย บ่เคยปลูกมาก่อนก่อนน่ะนะ
บ่เคยจักเทื่อเกิดอะไรไงมา
เป็นสายพันธุ์หยังบัดนี้
ตัวนี้เป็นใบโคนัวนะครับ
โอ้มันมันเคยมีหน่วยสุกให้กินหรือบ่พ่อ
เคยพอมันติดติดมานำอันต้นมันน้อยๆนี่อยู่นี่
โอ้นั่นบ่นั่นบ่คือจังต้นนั่นบ่เนี่ย
ครับแบบนี้นี่ก็ได้บ่ออกเลยนี่เพิ่นเอามาว่าบ่ต้องเอาออกร่องไปกินผมก็ได้เอาไว้
โอ้ เป็นจังไดพ่อรสชาติ
หวาน
หวาน
หวานแซ่บ
หวานแซ่บ
นะครับ สีชมพูนะครับ
โอ้บ่เคยคิดเนาะว่าบ้านเฮาสิปลูกได้โดยที่บ่ต้องคุมโรงเรือนพร้อมเด้นี่
บ่คุ้มและเฮ็ดตามธรรมชาติเลยผมไปลองเบิ่ง
ครับ
ไร่ก็ไร่บ่ไร่ก็บ่บ่บ่ว่าครับ
อืมมันมันออกเองหรือพ่อต้องเร่งมันอยู่บ่
ออกเองแล้วปุ๋ยก็ใส่ตามธรรมดายาก็บ่หัวซาสีทำได้นี่
โอ้เว้าเรื่องปุ๋ยให้ฟังแหน่บาดนี้ใส่จังไดครับปุ๋ยตอนนี้คือออกดีแท้
ปุ๋ยส่วนมากสิใส่แต่สิบห้าอย่างนี้พอเริ่มเห็นหน่วยตาที่แรกผมสิใส่อิหยังก็ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเป็นปุ๋ยใส่ปาล์มก็ได้เอามาหยอดใส่น้ำ
โอ
นะครับก็สม้กับขี้งัวเนี่ยขี้ไก่เนี่ยเนี่ย
ครับพ่อนี่บ่วิธีการ
ครับแม่นก็ก็สิเป็นใบอันนั้นใบซ้ำสานะครับ
อันนี้หากเพิ่นติพ่อแม่นแล้วเนาะ
แม่นแม่นหักอ่ะ
โอ้เป็นใบซ้ำสานำ
เป็นใบซ้ำสามาก็เอาใส่แล้วประมาณเดือนหนึงแล้วก็เอาขี้ฝุ่นถม
โอ้อันนี้เม็ดปุ๋ยยังยังอยู่
ครับ
โอ้สิบห้า สิบห้า สิบห้าว่าติพ่อ
แม่นตัวนี้สิบห้าใส่เย็นนี่
โอ้แล้วก็เวลาปรุงดินนี่มีมีสูตรพิเศษบ่ครับพ่อว่าต้องใส่ดินขนาดใดใส่
ปรุงดินก็ก็ส่วนมากผมสิซื้อเอาดิน
ฝุ่นแนวใด
ดินที่เขาขายนี่ล่ะ
เป็นกระสอบเป็นเป็นถุงนั่นบ่
เป็น เป็นถุงครับมาคลุกกับดินเฮากับ นี่นะกับปูนขาวกับยาโรคราโรคหยังนี่เฮาคลุกไว้ทั้งหลุมเลยนะครับ
โอ้ ป้องกันเพิ่น
ป้องกันเพิ่นนะครับ มันมันมันสิผมเบิ่งเนี่ยมันสิเป็นหากลอย
อืม ครับ
จังว่าก็บ่บ่บ่เน้นปรุงปรุงแห้งนะครับเพราะว่าเป็นหากลอยหากลอยนี่คือเฮาใส่มันก็สิมากินอยู่เทิงโลดนะ
ครับพ่อ
คือเฮาบ่ต้องใส่ช่วงช่วงลุ่มบ่บ่จำเป็นปานใดความคิดผมได้นี่
โอ้คือจากการสังเกตนำเนาะพ่อเนาะ
ครับจากการสังเกตเพราะมันมีแต่หากมันนี่ครับ
เมื่อเอาหากเพิ่นฟูขึ้นมาพุ่นน่ะมีแต่หากเพิ่นแน่นี่ครับพี่น้องครับ
ครับแม่น มันสิเป็นหากลอย
โอ้ นี่ต้นก็เอาต้นนี้จักจักจักเดือนมาได้นี่
ต้นนี่สิสองเดือนกว่าสามเดือนประมาณสามเดือนต้นนี่ครับ
ประมาณสามเดือน
ครับ
โอ้เป็นเป็นจังไดจังไดเอามาคนละรุ่นกันครับพ่อ
ก็
ที่ไปที่มา
บ่บ่น่าเชื่อว่ามันสิสิงาม
ครับ
สิคือว่ามันสิยากนะองุ่นเพอแถวบ้านเฮาบ่มีเนาะ
ครับ
ก็ได้ว่ามาลองมึงสองต้นนะครับก็เอามาต้นละสามร้อยสองต้นซะก่อน
ครับ
บัดนี้มาเบิ่งมันก็บ่ยากเด้อก็เลยเอามาอีกครับนี่จังว่ามันมันตัวนี้มันเจ็ดเดือนตัวนี้สามเดือนก็ห่างกันถึงอยู่
โอ้ ห่างกันเหิงอยู่เป็นจั่งใดเพิ่นออกดอกออกเดือยกันแล้วบ่พ่อ
ครับ ออกแล้วนี่นี่นี่
ฮะ
ออกได้ได้
เอาต้นสามเดือนก็มีดอกซั่นบ่พ่อ
ครับนี่นี่นี่มื้อนี้ออกได้ได้นี่
โอ้ย นี่เด้ครับพี่น้องครับโอ้ยเป็นหมากอะ
นี่ นี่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 ออกแล้ว
เอ้า ก็อุ้ยหลายช่อตัวนี้พ่อ
ครับ
ตอนแรกนี่ที่พ่อเห็นนี่คือช่อน้อยๆแนวนี้บ่
แม่น
แล้วมันสิค่อยใหญ่ขึ้นแนวนี้เอง
แม่นสิค่อยใหญ่ขึ้นก็น้อยๆจังซี่เด้นี่นี่มันก็สิค่อยใหญ่ขึ้น
อุ้ย โอ้ดอกน้อยๆบ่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 แนมเบิ่งบ่ใหญ่เด้อครับ แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็ถือว่าโอเค
ครับ ครับก็เฮ็ดไปนำก็เบิ่งศึกษาไปนำ
ครับ
เอามารอบแรกนั้นมันก็เฮาก็บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยดูเนาะ
ครับ
เรื่อยบาดมาศึกษาเบิ่งแล้วเอ้าเขาก็ใส่เรื่อยตัวนี่ สามสี่มื้อก็ใส่เทื่อนึงแต่ว่าบ่ใส่หลาย
อืม ใส่สามสี่มื้อใส่เทื่อหนึ่งอุ้ยตัวนี้ก็หมากคือกันนี่พ่อ
ครับแต่ว่า ครับ
เอ้า มันพอกินแล้วบ่ซ้ำนี่
บ่ยังต้องสุกกว่านี้ให้มันเข้มกว่านี้
ต้องสุกกว่านี้แม่นบ่พ่อ โอ้ ตัวนี้ก็เป็นหมาก
หวานหวานอยู่นี่
ใส่สามสี่ใส่กำหนึ่งได้บ่พ่อ ต้นละกำบ่ในในปอกหรือบ่ถึง
บ่ถึงกำครับเพราะมันตัวน้อยย่านย่านมันนั่นเทิงเฮาใส่เดือยเอา
น้อยเดียว โอ
ครั้บ
ห้วยคือผงชูรสนี่บ่
แม่นผมนั่นใส่นั่นผมบ่ใส่บนผมสิขีดแป้งสิแล้วก็กบๆไปจังซี่นะครับ
อ๋อสิมีการเฮ็ดเป็นร่องเป็นหยังให้เพิ่น
ครับบ่บ่ให้มันระเหยบ่ให้ระเหย
บ่ โอ้โฮ
คันเฮายองเทิงคันคันมันแห้งมันก็สิระเหยปุ๋ยนี่มันระเหยได้เคมี
ครับ มันสิทิ่มไปซื่อๆ
ครับแม่นฝุ่นนี่ผมบ่ได้ใส่เรื่อยดอกสิใส่แต่ปุ๋ยเน้นๆทั้งเคมีซะก่อนช่วงช่วงแรกๆครับ
ครับ เป็นปุ๋ยเคมีที่เราซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดยี่ห้อใดก็ได้บ่พ่อ
ครับ ยี่ห้อใดก็ได้ผมว่าบ่ผมก็ใส่เนี่ยปุ๋ยเหลือปาล์มเหลือข้าวก็ใส่
ครับ
บ่บ่ได้เน้นปานนั้นนะครับบ่ได้เน้นปานคือเฮ็ดเฮ็ดไปนำเบิ่งไปนำศึกษาไปนำก็มาเบิ่งแล้วก็ก็บ่เห็นยากเฮาเอาพันธุ์ที่มันมันออกง่าย
โอ้ มันเหมาะสมกับบ้านเรา
แม่นครับพอพันธุ์ยากเนี่ยเขาต้องเฮ็ดโรงเรือนโอ้ลงทุนหลายเฮาก็บ่ได้เฮ็ดปานนั้นนะครับ
แต่ใบคุณนัวนี่
ตอบโจทย์ดีอยู่ครับแม่นอยู่แม่นอยู่ตอบโจทย์ดีใบคุณ
โอ้
แน่นอน
สำหรับสายพันธุ์นี้เนาะครับเนาะก็เป็นออกดีได้อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ปลูกเห็นว่ามีสองสายพันธุ์
ตัวนี้สิเป็นคานิว่าครับนี่เป็นคานิว่า
ตัวนี้ เป็นจังได๋ใบเพิ่นคือ <laughs> บ่คานิ
ผมว่านี่มันสิเป็นต้านทานโรคได้บ่ดีปานใด
สิสู้
ใบคุณว่าบ่ได้
ใบคุณว่าบ่ได้ใช่ครับ
แม่นครับ
ซื้อพันธุ์เพิ่น
นี่ครับคานิว่า
โอ้ตัวนี้เป็นคานิว่า
ครับ
เป็นจังไดเพิ่นออกหน่วยบ่คานิว่านี่พอเห็นหน่วยของคานิว่า
ออกครับแต่ว่าออกนี่สิเป็นจุ่มครับนี่นี่คานิว่านี่ครับ นี่นี่
โอ้หัวคือจังบักเหมาแต่พอ
ครับ นี่สิสิเป็นสิเป็นคนละซอนี่ตัวนี้ใบคุณว่านี่สิเป็นซอเนี่ยนี่นี่
ครับผม
นี่สิความแตกต่างมันนี่
โอ้หมากก็แตกต่างหมากก็ใหญ่น้อยแตกต่างกันเนาะ
ครับ แต่ว่าสีนั่นสีชมพูคือกัน
สีชมพูคือกัน
ครับสุกมาเข้มคือกัน
โอ้ตัวนี้สุกแล้วบ่นี่
เริ่มเริ่มของสีแล้วนี่
โอ้แต่ว่าถ้าเฮาปลูกเองเฮาก็กล้าชิมเนาะ
แม่นครับกล้าชิมกล้าชิมชิมได้
มันก็สิชิมได้ แต่ว่าอยู่นี่อันถือถือว่าเป็นหมากหลาย แต่ว่าคานิว่านี่ อายุเพิ่นซ้ำกันบ่พอ
ซ้ำกันปลูกเมื่อเดียวกันนะครับ
ไอ้ละละหน่วยเพิ่นตอนออกดอกนี่ออกพร้อมกันบ่หรือหลังอยู่
หลังหลังหลังม่วนนี่
เราต้องมาติดตามต่อไปเนาะ
ครับ
ว่ามันสิส่ำใดแต่ว่าโดยโดยเฮาปลูกแบบธรรมชาตินี่แล้วมีพวงขึ้นมาหลายอยู่เด้นี่บ่แม่นเพิ่นเบิดบ่นี่พ่อ
แม่นแม่นเบิดนี่ม่วนนี่นี่
โอ้ถือว่าดกอยู่ได้ครับ
นี่
อืม
แต่ว่ามาเบิ่งแล้วสิสิออกออกซ่ากว่าม่วนนี่
ครับ
ครับออกซ่ากว่ากันอยู่
ออกซ่ากว่า
ก็ใบโคนัว
ใบคุณนัว
ครับใบโคนัวสิดอกกว่าว่าง่าย
โอ้เป็นสายพันธุ์ดอกกัวสำหรับใบคุณนัวปลูกแบบ
ครับ
อันนี้นะครับ อืม
แต่ว่าเธอเธอก็เริ่มออกหลายอยู่ได้ละคันนิว่านี่นี่นี่มื้อนี้ครับ
นี่
คันนิว่าบ่ได้ในม่วนนี้
ตัวนี้เขาปล่อยเลยบ่พอเนี่ยนี่ปล่อยให้เพิ่นออกเพิ่นบานตามธรรมชาติ
ไปตามธรรมชาติเด้อบ่ได้ซีเรียส
บ่ต้องเร่งบ่ต้อง
บ่ครับบ่ได้เร่งบ่ได้ยืด
โอ้ครับถ้าพี่น้องอยากได้คือจังของพอนี่สายพันธุ์ใบคุณนัวมีแตนพร้อมตัวนี้พ่อระวังด้วยนี่เนี่ยกำลังสร้างห้างนี่ครับอันตรายอยู่ได้ครับ
ครับ
แต่เนี่ยนี่ก็เป็นอ่าโรงเรือนแบบง่ายเอาไม้ไผ่
ครับ
แล้วก็ว่างลวด
วางลวดบ่ได้ไป
ก็บ่มีการจัดกิ่งคงกิ่งเคนอิหยังเพิ่นออกไปใช้เพิ่นก็
ครับ บ่ได้เกี่ยวกับเคนบ่เคินบ่ได้สนเลย
ครับ
ปล่อยมันมาสุดแล้วก็เด็ดยอดไว้นี่คือคือตันยอดไปแล้วนี่
ครับ ตันยอดไปแล้ว
ครับมันก็สิออกข้างมันจังซี่บัดนี้เริ่ม
ออกทางก็ออกดอกเลยแม่นบ่พ่อคือจะสะอ่อนแท้
ก็คือว่าจังซั่นน่ะเบิ่งในคลิปเพิ่นว่าจังซั่นก็ได้ เอ้ามันสิไปถึง
โอ้นี่เดี๋ยวเป็นดอกเลยพ่อ
นั่นก็แสดงว่ามันแม่น
แสดงว่ามันสิมีหมากให้กินเบิดปีสำหรับคานิวานเอ้ยแม่นบ่ใบคุณนัว
ใบคุนัวตัวนี้
ใบคุณนัวสิออกสิออกหมากให้กินเบิดปีเนาะเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้เนาะ
ครับแม่น
ถ้าเฮาบ่คิดการค้าว่ามันต้องงามมันต้องพ่วงอันนั้นตลอด ถือว่าบ่ซีเรียสนี่ก็น่าปลูกคือกันเป็นสายพันธุ์น่าปลูก
ย่างกินได้ก็พอได้กินพอได้ส้มพอได้อยู่โฮมนำหน้าสวนเฮา
เป็นโฮมหน้าบ้านพร้อมเนาะ
เป็นอัน ทิวทัศน์ให้สวนเฮาประดับขึ้นมาอีกนะครับ
โอ้ เป็นไอเดียที่ดีนะครับปลูกใส่
ครับความ ความคิด
โอ้
จังว่าบ่ได้เน้นบ่ได้ซีเรียสมัน
ครับ พอดีคนช่วงนี้เป็นอินทผลัมออกเนาะ
ครับ
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทก็มี
แม่น
สองร้อยบาทเป็นหน่วยใหญ่ๆ เป็นหน่วยเนื้อเยื่อแท้ก็มีหน่วยใหญ่นะครับ
ครับ
หน่วยน้อยลงมาก็หนึ่งร้อยบาท
ครับ
แต่พี่น้องเขามาชมองุ่นหน้าบ้านของพ่อแล้วก็อย่าลืมครับ ทางในนี่ก็สิเป็นอ่าอินทผลัม
ครับ
นะครับ
อินทผลัมหมากครับ ไผมีผู้เฒ่ามาเอาด้วยครับ
ครับ
มาซื้อหมากก็มีขาย
มาซื้อหมาก มาซื้ออินทผลัมในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ได้เลย พ่อขอเบอร์โทรไว้เนี่ย
ครับ ศูนย์แปดห้าศูนย์หนึ่งหกแปดหกหกสองครับ
ครับ ครับ ฝากสวนของพ่อดีนำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวซีสิมาอัปเดตให้ใหม่ เอา มื้อนี้ขอบคุณพ่อได้หลาย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจึงพ้อกันใหม่ครับพ่อครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ